บัญชีของวัด
อืม
จะเข้าไปหาพระอาจารย์สมบัติ
ครับ เพราะว่า FC บอกว่า รู้จักพระอาจารย์สมบัติครับ ที่โทรมาเมื่อกี้นะ
ให้ไปเปิดพระอาจารย์สมบัติมีผม มีพระอาจารย์สมบัติมีผมมีป้าแตน แล้วก็มีลุงลำไพเป็นมัคคทายกแล้วก็ เอายูทูบเบอร์ที่ตัวแทนยูทูบเบอร์เข้าไปอีกทั้งสองคนให้อยู่
ครับ
บัญชีร่วมกันแต่มีคนที่สามารถเบิกเงินได้เนี่ย
เป็นบัญชีร่วม
คน เป็นบัญชีร่วมแต่คนที่สามารถเบิกเงินได้เนี่ยจะมี
ครับ
หนึ่งผม อาจจะเป็น สองคือตัวแทนยูทูบเบอร์ก็ได้
ครับ
อืม
กับ มัคคทายกวัดอ่ะ ถ้ามีส่วนร่วมเนี้ยนะสามคนเบิก
ครับ
พระอาจารย์เบิกไม่ได้เหรอ
สามคน ฮะ
พระอาจารย์เบิกไม่ได้
อาจารย์มันต้องเอามาอยู่แล้วเนาะ
บอก
เออแล้วอาจารย์ไม่จำไม่จำบ่ายเงินนะกิจของสูงไม่เพิ่นนั่นนะ
อาจารย์มันก็เป็นกิจของสงฆ์เนาะ เขาจะให้ตั้งคณะกรรมการเป็นอย่างนี้
เขาเลือกผู้ซอยแทนไปละบอ
โอ้ลืม
อืม
พอพี่นำ
ผู้ซอยเออผู้ซอย
พอพี่กับ
ครับประมาณเดือนหน้าใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันได้พอพี่ผู้เดียวคนในบ้านน่ะแม่
เออ
เอ๋
เออ
ไอ พอรสน่ะ บ่ได้เรื่องพอรสก็เป็นตา
ไม่เป็นตา เอานั่นละเอาบ่จ้อยเอาบ่จ้อยนั่นละ
บีบ่ได้เรื่องบี เอาเข้ามา
อืม
อาจจะเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งตัวแทนเนาะ
ได้แล้วล่ะ
ครับ
กำลังไป 90 50%
ก็ สองคนก็ได้แต่ให้มีรายชื่อคือสามารถตรวจสอบได้เป็นกระบอกเสียงได้ทุกคนว่า เราจะเข้าไปดูว่า พื้นศาลาวัดของพระอาจารย์เนี่ยจะใช้งบ
เท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
ครับ ประเมินราคา
ทำหลังคานี่ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
ครับ
คือเบื้องต้นคือประมาณนั้นแล้วก็จะทำ ก็เหมือนกับ ตีเหล็กก็ตีตอนร้อนนี่แหละ ตอน
ครับ
ที่เรากำลังมีชื่อเสียงนี่แหละเนาะ
อืม
ตอนที่เราทำได้แหละจะมีการตรวจเผื่อเขาจะมีการเข้ามาตรวจสอบเปิดรับบัญชีบริจาคมาเข้ามาดูเราจะได้รู้ว่านี่ตรวจสอบได้เราไม่ทำอะไรนะ ไม่ได้บัญชีส่วนตัวผมเป็นบัญชีวัดเนี่ย
ครับ ก็ประมาณเดือนหน้าใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ก็
อืมเดือนหน้า
พฤศจิกานะครับ
คือถ้า ครับถ้าเกิดเรา
ที่กา
ถ้ามีคนร่วมสมทบทำพระป่าสามัคคีเนี่ย พอเรารู้ว่ายอดมัน
มีแน่นอนครับ
น่าจะพอเนาะน่าจะพอกับการสร้างตรงนั้นใช่ไหม เราก็ปิดไว้ก่อน
อืม
ครับ
ใช่ป่ะแล้วก็ปิดบัญชีลับไว้ก่อน
แล้วก็สร้าง
แทนโทรศัพท์ครับ
กิบเหรอ